จะเป็นซาซิมินะ
อืม
อื้อหือ อืม
โอ้โห
ไม่เคยเห็นนะพี่เนาะไม่ไม่ค่อยเคยเห็น
นั่นน่ะสิ ใช่ ไข่กั้งครั้งแรกในชีวิต บางงานก็คนเยอะบางงานก็คนน้อยวันนี้วัดใจ วัดใจก็จะได้เห็นว่าชีวิตจริงมันก็มีทั้งเยอะทั้งน้อยอันนี้ไม่รู้นะเยอะหรือน้อยเยอะหรือน้อยพี่หนึ่ง
พอได้ได้ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่พัทยาครับและเช่นเคยครับมาพัทยาต้องกินอะไรวันนี้ผมเลยพาเพื่อนๆมานี่ครับ รถตู้บังครับ ริมทะเลครับเพื่อนๆครับ ริมทะเลร้านนี้ต้องบอกว่าเคยเป็นร้านลับเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนี้ก็เห็นเต็ม YouTube อยู่ก็คิดว่าไม่น่าลับแล้ววันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตงานภายในนะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาหาอะไรเด็ดๆกินดีกว่าก็เลยเจอร้านนี้ครับน้องน้ำเหนือทะเลสด นี่คือร้านน้องน้ำเหนือทะเลสดครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะร้านเขามีอยู่แค่สี่โต๊ะ
อ๋อนี่คือโต๊ะร้านเขา
ได้นี่คือโต๊ะร้านเขาในริมทะเลบรรยากาศนี่ชอบเลยเนี่ยอยู่ติดเรือเขาก็ไปจับมาก็มาขายกันเองบรรยากาศมันก็จะแบบได้ feel มากปกติเวลาเราไปร้านไหนนะเขาจะออกมาต้อนรับทีนี้เหมือนไม่มี
ครับ
<laughs> เงาเงาไงก็ไม่รู้ดูเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีอะมา เขาไม่มาหาเราเราก็ต้องเข้าไปหาเขาสวัสดีครับพี่ พี่เจ้าของร้านหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับเหมือนพี่เขากลัวเราด้วย แต่คนที่เขามาเที่ยว อ๋อเจ้าของร้านอยู่ข้างในแล้วอ๋อสวัสดีครับพี่ทำไมที่นี่เหมือนเขาเหมือนรังเกียจเรากันหมดเลย เดี๋ยวมากินข้าวเฉยๆครับครับไม่ได้มาปล้นอะไรนะครับสวัสดีครับพี่พี่คือแม่ครัวที่นี่หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าพี่หาเจ้าของร้านดูค่ะ
เนี่ยเหมือนเขาใบเบียงให้เราไปไกลๆอ่ะ
เอาไม่ใช่ขนาดนั้น
เออ ไม่พูดไปนี่
ไม่ใช่ขนาดนั้น
เมื่อก่อน
ไม่ใช่ขนาดนั้น
ร้านอื่นเขามากอดมาแล้วอันนี้ไม่มีหายมือ
เนี่ยใส่เสื้อลายใส่เสื้อขาวลายๆอะพี่
อ๋อ นี่คือเจ้าของร้าน
น้ำเหนือ
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ
อ๋อนี่น้องน้ำเหนือคือคนนี้
ครับพี่ครับพี่
สวัสดีครับโอ้โหนี่คือเจ้าของร้านครับถึงว่าร้านนี้นี่มีอะไรแปลกๆเยอะครับ โต๊ะมีสี่โต๊ะอันนี้น้ำเหนือครับ
ค่ะน้องน้ำเหนือค่ะ
แล้วน้องคนนั้นน้ำอะไรครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
น้ำพี่ก็พูดแรงไปเอาแค่น้ำท่อมพอเลยครับพี่น้ำท่อมสวัสดีครับพี่พี่คนนี้น้ำอะไรครับ น้ำ พี่น้ำเหนือครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ อ่ะเจ้าของร้านไม่รู้เรื่อง
สองปีครับ
อาหารที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างครับพี่น้ำเหนือครับ อ่ะมีใบเบียงแล้ว
แนะนำพี่เขาสิมีอะไรบ้างปลาไทยซาซิมิครับบอกดิ
มีอะไรบ้างนะ
มีปลาไทยซาซิมิค่ะ
ปลาไทยซาซิมิ
ค่ะกั้งซาซิมิแล้วก็มีหอยจอบซาซิมิค่ะ
กั้งซาซิมิ หอยจอบ
ใช่ค่ะแล้วก็หอยมะระ
มีสี่อย่าง
แล้วก็มีไผ่ตังละได้ค่ะมีเลี้ยงไว้
อ๋อนี่ที่เลี้ยงไว้ใช่ไหมขอดูเลยขอดูเลยรบกวนด้วยนะพี่น้ำด่าง อันนี้คือหอยมะระคือพี่ไปจับมาเองเลยป่ะ
ใช่ครับเป็นหอยซาซิมิที่เขาทำซาซิมินี่แหละครับ
นะโอ้ย หอยซาซิมิก็คือมีหอยซาซิมิแล้วมีอะไรอีก
ใช่ แล้วก็มีหอยจอบซาซิมิอันนี้หอยมะระ
อันนี้คือหอยจอบอันนี้หอยมะระ
หอยมะระอันนี้หอยจอบ
อันนี้หอยจอบอ่าจอบโอเคมันก็จะเหมือนจอบแบบนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้เลยแล้วก็
เนี่ยหอยจอบ ใช่ครับ ก้างกระดานครับก้างกระดาน
กั้งซาซิมิแล้วก็มีอะไรซาซิมินะพี่
ปลาน้ำดอกไม้ครับปลาอินทรี
ปลาน้ำดอกไม้ซาซิมิ
ใช่ ใช่ครับ
รับทุกซาซิมิเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่คนนี้ทำเป็นซาซิมิได้ด้วยไหมครับ รับรับรับซาซิมิหนึ่งทีได้ไหมครับไม่ไม่ขายแล้วโอเคโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราไม่ขาย อันนี้แม่เขาอันนี้แม่เจ้าของร้าน
เห็น อ๋อนี่คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เห็นนอนอยู่สดๆเลยฮะก็เลยอยากทานซาซิมิขอโทษนะแม่นะแซวเล่นนะแม่นะ งั้นรับทุกซาซิมินะครับ
ใช่ครับ
ยกเว้นคุณแม่นะครับยกเว้นคุณแม่ให้คุณแม่พักผ่อนไปนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นมือทอดอุ้ยดูอะไรอ่ะ ดูละครเรื่อง
ดูละครอยู่ค่ะ
สไปสายสตรอง พี่ชื่ออะไรครับ
ส้มค่ะ
พี่ส้มทำหน้าที่อะไรที่ร้าน
อันนี้ทอดแต่จ๊อบปูค่ะ
จอปูจอปูที่นี่อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยเพราะพี่ทอดใช่ไหม
ใช่เน้นเนื้อปูค่ะพี่
เน้นเนื้อปูเหรอจริงเหรอ
ค่ะ
รับด้วยหนึ่งที่ครับ
อันนู้นค่ะ หอยนางรมสดค่ะ
นี่มือยำ
สดทุกอย่างค่ะ
อันนี้คือหอยนางรมสด
เป็นมือยำค่ะพี่ทุกยำทุกยำไปของหนู
โอ้ย มือยำ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปายค่ะ เป็นน้องสาวเจ้าของร้าน
พี่ไป อ๋อเป็นน้องสาวของร้านแล้วน้องน้ำเหนือนี่ก็หลานเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อเราน้ำอะไร
กับน้ำเน่า
เดี๋ยวนะ เอาอะไรนะหอยหอยนางรมใช่ไหม
ยำหอยนางรมค่ะยำสามไข่วันนี้
กินกินแบบยำหรือหรือเอาไปคลุกดีอะ
กินแบบยำ
ยำไปเลยใช่ไหมคือไม่ต้องแบบไปตักใส่ทีละคำยำไม่เรียบร้อยเพราะเราคือมือยำมือหนึ่ง
ไม่ต้องมาใส่ทีละอย่างเรายำให้เรียบร้อย ใช่ค่ะ
เอาหอยนางรมยำกับมีอะไรนะอีกอัน
ยำสามไข่ยำปูม้าค่ะ
ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตมันไม่ควรกินเผ็ดอีกแล้วนะแต่ว่าเพื่อเจ๊
เพื่อน้องน้อง
รับยำสามไข่แล้วกัน
โอเคค่ะ
ยำสามไข่กับยำหอยนางรมที่ต้องกินอีกคืออะไรครับมาที่นี่ต้องกินเลย
เพราะวันนี้มีมีต้มยำอะไร
ดูหน้าขออีกทีอะไรนะอะไรนะ
ต้มยำปลาทูค่ะ
นี่เมื่อกี้หน้าไม่ใช่อย่างงี้หน้าเมื่อกี้อย่างงี้ต้มยำปลาทู
เด็ดสุด
รับหนึ่งที่ครับผมเห็นอันนึงเด็ดมากปลาหมึกดำๆอ่ะ
หมึกน้ำดำค่ะ
อันนี้เด็ดใครมาต้องสั่งดูคุณแม่ยังไงนะหมึกน้ำดำไงกันแม่ ยังไงนะ
อ้าวหมึกน้ำดำที่นี่ใครมาต้องสั่งค่ะ
ใครมาต้องสั่งนะแม่นะหมึกน้ำดำครับเอาหมึกน้ำดำด้วยครับ
ใช่ ทำของเนี่ย
โอ้
ไม่มีซอยจุ แต่ที่พี่กินอ่ะไม่มี
วันนี้ วันนี้เน้นอาหารทะเลครับไม่มีซอยจุครับมีอะไรเด็ดๆอีกไหมที่แบบว่าต้องกินเอางี้เหลือไว้อันนึงพี่เซอร์ไพรส์เลยพี่อยากให้ผมกินอะไรพี่เอามาเลยอีกหนึ่งอัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวหนูจัดให้พี่
หนึ่งอันพี่จัดมาเด็ดๆเลยเดี๋ยวผมจะไปรอ หมึกน้ำดำ ที่พี่พี่เขาบอกว่าใครมาต้องกิน
อันนี้ดูดำ
อืมอืมอืม
ดำเลยอ่ะ
ใช่ใช่ อืม อือหือ อือหือเข้มข้นจุดๆอะต้องสั่งจริงๆโอ้โหเด็ดเด็ดจริงๆลองกินแบบใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยครับขอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนว่าไปทิศทางเราไหม โอ้โหเดือด เดือดทางผมเลยสามรสนะเท่ากันจะไม่แหลมบางร้านแบบเปรี้ยวแหลมหวานแหลมอันนี้มาเท่าๆกันเผ็ดเผ็ดจวดๆหนักๆโอ้ยคักๆอีเลยพี่น้อง เดือดเลยครับ ยำสามไข่ แบบไข่จุกๆครับมีไข่ อ่ะไม่น่าพูดเลย ไข่แมงดาโอเคอันนี้คือไปปลาเรียวเชียวอะแล้วก็ไข่ปู จุกๆครับ สามไข่ อืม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 ไข่เน้นๆเนาะอยากเติมเนื้อไปอีกซึ่งก็สะใจนะแต่ว่ามันแห้งไปนิดนึงอ่าเพื่อนๆอือหือ เติมปุ๊บเป็นเลยอือหือ สุดยอดน้ำจิ้มที่นี่อร่อยจริง อือหือสุดๆเพื่อนๆหอยนางรมครับ โอ้ยโอ้ต้มยำมาด้วยอ่ะมา อืมปลาทูเนี่ย
อืมอันนี้คือต้มยำปลาทูเหรอครับพี่
ต้มยำปลาทู
ใส่กี่ตัวครับเนี่ย
หลายตัวนะนี่โอ้ยหลายตัวหลายตัวหลายตัว
เยอะเลย
เรามาเริ่มที่หอยนางรมปกติเวลากินก็จะเจอแบบแยกมาแล้วพี่ก็ตักใส่เองจะขี้เกียจมากก็รู้สึกมันอร่อยดีนะแต่ว่าเขาเขาบอกว่ายำมันเลยอร่อยกว่า
อื มตักกินง่าย
ใช่จุกไปเลยครับขาดไม่ได้เลยคืนนี้ยอดกฐินเหรอใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มาเพื่อนๆ ครับ อือหือ สดมากเลย โอ้ยเขาคลุกจนพอดีอะแต่ไม่รู้ว่าเขาต้องกินกับซีฟู้ดหรือเปล่านะแต่อยากทดลองดูมาอร่อยแล้วนะแต่รู้สึกว่าน้ำจิ้มที่นี่เขาเด็ดดูน้ำจิ้มครับดูสีรู้เลยเนาะมันข้นอะยังไงก็อร่อยเพราะอันนั้นอร่อยไปแล้วอันนี้คือเติมก็คือเพิ่มความอร่อยเข้าอีกครับ
อันนี้จะเป็นปลาไอ้เปียทอดราดน้ำปลา
อือหือ
อันนี้เป็นปลาหายาก
นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นมาตามช่วงฤดูกาลไม่มีทุกวันอันนี้
มันมีทุกวันอันนี้
ใช่ค่ะ ไม่มีทุกวัน
มันชื่อปลาอะไรนะครับ
ปลาไอ้เปียค่ะ
ไอเปี๊ยะ
ใช่
ปลาไอเปี๊ยะไม่มีทุกวันโชคดีได้กินไอเปี๊ยะ ไม่มีใครมีบุญได้กินไอเปี๊ยะนะ
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยพี่
ได้นี่คือเมนูที่พี่เขาเซอร์ไพรส์ที่บอกว่า
อ๋อ
พี่เซอร์ไพรส์มาเลยแล้วเขาก็ได้จัดให้
อืม
ก็คือได้สิ่งนี้ แอบมาดูเข้ามา
จะเป็นซาซิมินะ
อืม
อือหือ
เริ่มจากอะไรดีครับ
<laughs> ไอเปียะ
เปี๊ยะควรกินร้อนๆควรกินตอนนี้เลยเนาะเพราะว่าของหายากครับ
ใช่ครับพี่
เปี๊ยะไม่ได้หาง่ายนะครับเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นน้ำแบบน้ำปลาทอดน้ำปลาของเขานะสีอาจจะดูไม่น่ากินเพราะมันติดไอ้น้ำดำนะแต่ว่า
ครับ
อืม
เป็นยังไงพี่
มันเผ็ดด้วยแล้วร้อนด้วย เปี๊ยะเขานุ่ม
อ๋อ
เปี๊ยะเขานุ่มเขานุ่มกว่ากระพงอ่ะเปี๊ยะเขามี texture แต่ว่าความรู้เราไม่อาจจะอธิบายความพิเศษของเปี๊ยะได้ต้องรอคนที่มารีวิวเปี๊ยะได้ลึกกว่านี้สำหรับผมก็บอกว่าเปี๊ยะคุ้มค่าและอร่อยมากอ่ะลองใส่กระยำดู อร่อยนี่อร่อยอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดเยอะหรอกเพราะมาก็ไม่ได้กินอยู่ดีเพราะเปี๊ยะก็หายากก็มาโชคดีก็ได้กินเปี๊ยะครับขอบคุณมากเปี๊ยะ อร่อยลองเปี๊ยะกับน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยล้านเปอร์เซ็นต์ อือหือ อร่อยแล้วอร่อยอีกขอบคุณครับพี่ยนครับยนเป็นทีมรถตู้นะครับแต่จะงงว่าเอ๊ะใครมาทำไมอะไร จะวาซาบิก็ได้จะซีฟู้ดก็ได้แต่เชื่อว่าอร่อยทั้งคู่ผมจะลองหอยจอบ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะหอยจอบ ครับ เพื่อนหอยจอบครับ อือหือ โอ้โหไม่น่ามีสดกว่านี้แล้วอะคุณชูเลยมันนุ่มรึบไปเลยเหมือนที่พี่เขาบอกว่าอืมกินเยอะยังไงก็หมด
กลัวพี่จะแบบว่าน้องคะ
หมดจริงครับหมดจริงครับยนรีบกินเลยไม่กินหมดแน่นอนนะ อืมหอยจอบอร่อยมากทุกคนกินมันกรุบนิดเดียวอ่ะก็นุ่มๆกรุบๆสามสิ่งเนี้ยอันไหนอันดับหนึ่ง กั้งอันดับหนึ่ง
บางคนเขากินโลสองโลคือซาซิมิหมดเลย
เนาะโอ้โหงั้นลองปลาก่อนแล้วกันเอาไฮไลท์ไว้ทีหลังไฮไลท์ไว้ทีหลังอันนี้คือปลาอะไร
ร้านปลาน้ำดอกไม้ค่ะ
หายากไหม
ไม่ยากค่ะ
อ่ะไม่กินอ่ะไม่กิน อ่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นกินจ้ากินจ้า ปลาน้ำดอกไม้
ถ้าคนพื้นบ้านจะเรียกปลาสากแต่ลูกค้าจะรู้จักกันในปลาดอกน้ำดอกไม้
ปลาอะไรนะ
ปลาสาก
ไอสาก
ใช่ค่ะถ้าเป็นภาษาชาวบ้าน
ปลาน้ำดอกไม้ก็อร่อย อืมต้องลองจิ้มซีฟู้ดนะขอจอบจิ้มซีฟู้ดแล้วกัน
อันนั้นมันจะเหมือนโฮตาเตะ
โอตาเตะใช่แต่แต่ผมว่าอร่อยกว่านะอร่อยกว่านะ เออมันกรอบกว่าใช่ เหมือนโอตาเตะแต่กรอบกว่าเอาละครับพระเอกของงานวันนี้ก็คือกั้ง เนี่ยนะครับ ขอจิ้มวาซาบิก่อนแล้วนะครับ อืมอืม อืมเข้าใจแล้วอืม
บางคนก็เรียกหอยสักบางคนก็เรียกหอยมะระ
อืมเฮ้ยมันมีความนุ่มๆแต่สดแต่สดแบบสดบ้าไปเลยอ่ะอ่ะลองจิ้มซีฟู้ด กรึบๆอ่ะนุ่มๆกรึบๆไปเลยโอ้โห
ไม่เคยเห็นนะพี่เนาะไม่ไม่ค่อยเคยเห็น
นั่นน่ะสิ ใช่ ไข่กั้งครั้งแรกในชีวิต คล้ายๆอูนี่เหรอเขาเรียกอะไรนะไอ
ไข่หอยเม่น
เออไข่หอยเม่นคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆตอนแรกก็แอบหยุยนะแต่พออ๋อมันไข่หอยเม่นจิ้มซีฟู้ดดูแต่ว่าไข่หอยเม่นจะนุ่มแบบละลายไปเลยอันนี้ต้องเคี้ยวนิดนึง ก็ละลายมาแอบหยุยๆนะอันนี้ไม่ใช่ทาง หอยมะระหรือเรียกชื่อว่าหอยสังหน้าตาเป็นแบบนี้
น่าจะกรุบๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ดูทรงน่าจะแบบ อืม เนื้อมันอร่อยกับแกล้มดี กับแกล้มดีเลยแบบซีฟู้ดก็ล้านเปอร์เซ็นต์ครับอร่อยแน่นอน อืม จิ้มวาซาบิก็คือได้รสแบบรสสดสดอาหารทะเลซาชิมิจิ้มซีฟู้ดคือสุดยอดเลยทวีคูณสุดๆครับต้มปลาทูครับยำปลาทูผมขอแค่ส่วนนี้แล้วนะฮะพี่บอกว่าต้องกินเลยเมนูนี้ปลาทูครับเพื่อนๆ โอ้โห รสเดียวกับน้ำจิ้มเลยอ่ะ อันนี้เปรี้ยวนำนิดๆจึงชอบต้มยำมันเปรี้ยวนำนิดๆใส่ใบกะเพรานั้นมีความเผ็ดร้อน อือหือ ปลาทูสดๆเลย เปรี้ยวจี๊ดถูกใจครับที่เปียหายร้อนแล้วน่าจะ เอาเฮ้ยโอ้ยโอ้โหนี่เพื่อนผมครับมานั่งก่อนนั่งก่อนอ่าเพื่อนๆจำได้นะครับผู้ชายคนนี้เคยไปโผล่อยู่ในรายการเราสอง อี พี นะนี่คือมือกลองในตำนาน
ครับท่านอาครับท่านอา
วันนี้เรามาเล่นผมมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วเขาก็มาเล่นด้วยพอดีครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับวงตาฮุยเล่นเปิดทางงานก็อยากจะได้วงอีกสักวงหนึ่งเป็นวงแบบนักร้องหน้าใหม่
นักร้องหน้าใหม่
อะไรเงี้ยก็ไปขายงานให้นี่เป็นผู้มีพระคุณนะ หางานจ้างมาให้นะครับต้องขอบคุณพี่ฮุยนะครับก็เลยพาพี่ฮุยมาให้มาออกทีวีอีกรอบนึงครับก็ถ้าจะออกอีกก็จะหางานมาอีกแล้วกัน
โอ้โห พามพาม
วันนี้ชวนพี่ฮุยกันก่อนเฮ้ยอันนี้เด็ดมากเพื่อนเบอร์หนึ่งเลยมาดูตาฮุยรีวิวครับ
อันนี้อะไรครับ
หอยจอบ
หอยจอบมีหอยเสียมไหมครับพามพาม
อือฮึ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเป็นไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับรสชาติเป็นไงครับ
ปีดมาก
ปี๊ดเหรอ
ปีดวาซาบิ
วาซาบิปี๊ดจริงแล้วนัดกันมาครับนัดกันมาว่าเอ้ยแล้วก็จะมาเล่นที่เดียวกันพอดีแล้วก็มีร้านอร่อยแล้วอยากกินเยอะๆก็เลยชวนตาหุยมากิน
ไอ้ยะ
เขาบอกว่าเจอกันบ่ายสามที่ร้าน
ไอ้ยะเป็นไงครับ
บ่ายโมงครึ่งโทรมาเพิ่งตื่น บอกว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อยก็เลยเนี่ยมาสายครับโชคดียังได้กินอยู่อ่ะกินต่อไป
โอ้โห
ก็ร้านน้องน้ำเหนือทะเลสดแนะนำให้มานะครับบรรยากาศดีมากผิดคาดนิดเดียวคืออยากจะมานั่งกินตรงนี้แต่ว่ามันร้อนนิดนึงครับแล้วก็เราก็เลยได้
มันไม่ไม่น่านิดแหละมันร้อนมาก
ได้ไปนั่งกินข้างในแต่ว่าไม่เป็นไรได้มานั่งตรงนี้ก็โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราก็จะต้องไปเล่นดนตรีเดี๋ยวตะฮุยจะไป sound check ใช่ไหม
ใช่ครับ
วงพี่หุยเขาจะเล่นก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายวงพี่หุยให้ดู
พามพาม
พี่หุยเขาเคยซ้อมให้เราดูแล้วมาดูของจริงครับวงชื่อวงอะไรนะ
โอ้ Wake up call
Wake Up Call แปลว่า
ไม่รู้
โทรปลุกอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
Wake Up Call เชิญพบกับวง Wake Up Call แล้วคุณจะรู้ว่าเนี่ยของจริง ถ้าชื่นชอบก็จ้างได้ขึ้นเบอร์ให้แต่ถ้าไม่ชื่นชอบโทรมาด่าได้ก็เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกันโทรมาคอมเมนต์ได้เพราะฉะนั้นไปรอชมวงพี่หุยครับ
พามพาม
เนาะเชิญได้ช่วงนี้ขึ้นมาแย่งไมค์ได้เลยนะคะ ร่วมสนุกกันได้นะคะ จอยๆค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับหน้าฟ้าหน้าฟ้าเลยดีนะไม่น่ามืด
ปกติเราเคยไปแต่ festival อันนี้เป็นงานภายในครับเพื่อนๆครับใครที่คิดว่านักดนตรีไปเล่นดนตรีเนี่ยจะต้องแบบมีคนเยอะทุกงานไม่จริง ไม่จริงมีงานคนเยอะมีงานคนน้อยวันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือคนน้อยเดี๋ยวไปรอชมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ นะ ถ้าผมเห็นแบบนี้แล้วอยากคอมเมนต์ก็จะคอมเมนต์ว่าจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเลดี้กาก้าเนี่ย เดี๋ยวเริ่มมีวลีนี้อยู่จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเลดี้กาก้าสไตลิสต์เขาจัดให้เขาบอกว่ามันได้แรกๆก็ไม่ได้จริงเหรอว่ามันได้ก็ได้ก็ได้เนี่ยเพื่อนๆว่าได้ไหมครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยครับถ้าดีก็บอกดีนะฮะสไตลิสต์ผมก็จะได้มีกำลังใจแต่ว่าถ้าไม่ดีก็บอกเขาไปตรงๆส่วนผมอะไม่สามารถบอกได้เพราะผมไม่รู้ผมรู้แค่ว่าเออมันก็แปลกเราไม่มีความรู้ทางด้านสไตลิสต์นี่ก็คือหลังเวทีนะครับอันนี้คืองานภายในเป็นงานที่เล่นตามโรงแรมลูกค้าก็จะจองว่างานเลี้ยงปีใหม่ปีนี้เอาศิลปินคนไหนมาเล่นอะไรเงี้ยคนนอกก็เข้าไม่ได้ส่วนมากก็จะเป็นเฉพาะในบริษัทเข้ามาชมบางงานก็คนเยอะบางงานก็คนน้อยแต่ส่วนมากเวลาคนเยอะๆผมจะถ่ายมาให้ดูแต่พอเวลาคนน้อยอ่ะผมไม่ถ่ายมาให้ดูหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะดูว่าเฮ้ยทำไมคนน้อยอะไรเงี้ยเราไม่ถ่ายให้ดูวันนี้วัดใจ วัดใจก็จะได้เห็นว่าชีวิตจริงมันก็มีทั้งเยอะทั้งน้อยอันนี้ไม่รู้นะเยอะหรือน้อยเยอะหรือน้อยพี่หนึ่ง
พอได้ได้ได้
อันนี้คือน้อย อันนี้คือน้อยยังไงนะวันนี้ออกแนวอะไรนะ
ออกแนวอบอุ่นออกแนวอบอุ่น
ช่วยอธิบายหน่อยคนรู้
อ่าก็จะแบบครอบครัวครอบครัวใกล้ชิดใกล้ชิดไม่เบียดเสียด
ไม่เบียดเสียดพี่
พี่หนึ่งเป็นหัวหน้าทีม technician ชอบตรงนี้พอเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยเขาจะมีคำอะไรแบบได้อยู่อบอุ่นแต่ว่าในคำว่าอบอุ่นของเขาเนี่ยผมเจอหลายครั้งแล้วครับมันว้าเหววังเวงวิเวกวิเวโหว เพื่อนๆได้ยินดนตรีไหมครับฮึกเหิมไหมครับชุดอย่างกับเลดี้กาก้า แต่ว่าแว่นแตกครับไม่ได้เห็นหรอกกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆจะขึ้นแล้วตื่นเต้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
Ladies and gentlemen. People of all nations from around the world. Please put your hands
เจอกันบนเวทีครับเพื่อนๆครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ห้องดังๆข้างในว่าโด่ดิดงดิโดดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโถลงตรง
ออกแนวอบอุ่น
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็ เฮ้ย เฮ้ย Ooh baby I love you ดังๆ Hey baby I
ออกแนวอบอุ่น
ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรงตรงไหนจะซิส จะมา ใจที่ฉันมี Oh baby I เอาไว้ไม่ใคร สุดท้ายใจก็รู้เพียงเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจเลยปั่นป่วน คืนนี้คนโสดส่งเสียงหน่อยจ้า อุ้ย โอ้ย สาธารณสุขไทยยกมือขึ้นมาสูงๆเซิงพี่น้องเซิง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไม่หนอ ทำไมไม่โคบ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามเมื่อควานของฉันบินลงกระจังวันไหนคราวนี้เลยแอบสอรี่ขอโทษที่ไว้ก่อนเบาหมอลำแล้วก็จะมีกูสอนกูสอนไอ้กูสอนกูสอน อยู่ต่อเลยได้ไหมทุกคน อาจจะก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้หัวใจไอห้องดังว่าโดดีดง ขอบคุณหลายๆครับ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันตรงนี้ อ๋อ ไม่เหนื่อยสนุกมากพี่โอ้ยสนุกมากเลยถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายได้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับพี่ผมต้องขอบคุณพี่ดีครับไม่เป็นไรนะขอบคุณเอาคนมีสาม
ไปเพราะเรียนสามคนน้องค่ายเลย
โอ้ยดู
คนน้องค่ายเลย
ดูยังไงก็เหมือนคนญี่ปุ่นพี่ นี่ท่านนายกเลยเนี่ยโอ้โหแซวท่านนายกแรงนะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยว
โอ้โหนี่ผู้ชายขวานบินผู้ชายคนนี้ไม่รู้อินอะไรนะครับ มันต้องมีที่มาเลยนะ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม
เพลงหนึ่งเพลงมักซ่อนใครไว้ในนั้นเสมอ นี่นี่ซ่อนใครไว้ ไม่ยังไม่ได้ตอบเลยซ่อนใครไว้ ใหญ่บอก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม
ผมว่านะนั่งอยู่ข้างหลังเห็นเห็นแล้วนี่หน้าเหมือนลูกผมเลย ลีโอลูกผมลีโอหน้าหน้าประมาณนี้ เหมือนลีโอเลยนะเอาจริงๆนะ
ครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
เจออะไรครับ เติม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 โอ้โหนี่ ไม่สุปดาดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะบอกให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญ
ชีไม่พอใช้ไม่มีจริง
วันนี้ของค่ำคืนนี้ครับผมเล่นแทบตายคนสนใจคนนี้ ถ่ายรูปกันเนาะ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม
หมวกนี้แว่นนี้เป็นของคุณถึงแม้ว่ามันจะแตก เอาของแตกๆไปบ้างก็ได้
ๆแต่ได้ไหม
เจอกันขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่คิดว่าจะออกมาแบบนี้นะตอนแรกพี่หนึ่งบอกอบอุ่นเนี่ยเสียวเลยว่าเคยเจออบอุ่นแบบเนี้ย มันจะอุ่นมากเลย อ่ะมาเข้าใจพี่พี่นักดนตรีทุกคนจะเข้าใจว่าถ้าเจอแบบระดับอบอุ่นก็อบอุ่นจริงว้าเหววังเวงวิเวกวิเวโว อันนี้คือพี่บี้เขาน่ารักมากเลยไม่เยอะก็จริงแต่ว่าเขาก็มาข้างหน้านะแต่ถ้าสังเกตดีๆนะเขาก็ถอยออกนะ วันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่ที่ร้านแล้วนะน้องน้องน้ำเหนือ
ใช่ใช่
คนจะออกห่างเราอะวันนี้ไม่รู้เป็นไรผมว่ามันต้องไป ต้องไปสะเดาะเคราะห์อะไรบางอย่างแต่ตอนจบทุกคนเข้ามามีความสุขมากเลยก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้คืออะไรแต่รู้สึกว่ามีความสุขขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าว่าจะมีอะไรตื่นเต้นแบบนี้อีกไหมสวัสดีครับ ตึ๊โป๊ะ
ผมขอถ่ายโอหน่อยได้
เฮ้ยได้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 คุณร้องได้ไหมคุณร้อง
ผมร้องไม่ค่อยเก่ง
อ๋อโอเคโอเคได้แล้วคุณจะเต้นใช่ไหม
เต้น
อ๋อผมร้องคุณเต้นโอเค
เต้นเต้นพร้อมกัน
โอเคโอเคโอเคแล้วผมต้องเต้นยังไง
โดดิดง
อ๋อ โอเคโดดิดงดิโดดิดง
เต้นกับองลงโต๊ะลงตรงเล่นโดดิดงมาเห็นหน้ามนต์มันก็เสือกกระบงเต้นโบ๊ะเต้นโบ๊ะ
โอ้โหนี่จำท่าได้โอ้โห
โอเคครับ
ท่าเต้นให้ร้อยเต็มร้อยแต่ที่เมื่อกี้บอกทำตัดต่อการ create วิดีโอไม่รับเข้าทำงาน อ๋อนี่ก็ตัดต่อเองอ๋อโอ้โห
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ไปไปดูถูกเขาไว้แหม วิดีโอเขาเทพเลยดูดิถ่ายเองตัดต่อเองด้วย
ครับแต่ช่องผมยังไม่เปิด
อ๋อยังไม่เปิดเหรอครับ
อันนี้ผมแค่ลองทำเฉย
ชื่อช่องอะไร
จาพาเที่ยว
จาพาเที่ยว
ใช่ครับ
นี่คือมิติใหม่ครับยังไม่มีช่องยังไม่มีอะไรมีชื่อจาพาเที่ยวเมื่อกี้เห็นแววแล้วฝากช่องจาพาเที่ยวไว้ในอ้อมใจกดไลค์กด
ช่อง
subscribe กดแชร์ตั้งแต่ยังไม่มีช่องเดี๋ยวนี้
ครับ
ขอบคุณครับกดเลยกดเลยกดที่ไหนกูไม่รู้ เต้นสิครับ